สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AnnMade นะคะ วันนี้เรามาทำขนมอร่อยๆกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำคุกกี้ที่บางที่กรอบแล้วก็ที่ทำง่ายมากๆเลยนะคะ เริ่มต้นกันเลยดีกว่านะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะใส่เนยนะคะ โอเค น้ำตาลทรายแดงค่ะ นี่นะคะ น้ำตาลทรายแดงหน้าตาแบบนี้นะ แล้วก็นมนะคะ เกลือป่นนะคะนี่ ใส่ลงไปเลย แล้วก็เปิดความร้อนค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะคุณผู้ชม แล้วเราก็จะใส่ วานิลาลงไปค่ะ ตามด้วย นี่ค่ะ แป้งอเนกประสงค์นะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยผงอัลมอนด์ป่นค่ะ แค่นี้เองนะคะ ง่ายไหมคะคุณผู้ชม เสร็จแล้วนะคะ แค่นี้ก็พร้อมที่จะตักวางลงบนแผ่นรองอบนะคะ แล้วก็เข้าอบได้เลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เตรียมถาดอบกับแผ่นรองอบมาไว้แล้วนะคะ เราจะใช้นี่นะคะ ช้อนชานะคะ เราจะตัก ช้อนทีละช้อนนะคุณผู้ชม แล้วก็หยอดลงไปให้ห่างกันนะคะ ประมาณ 2 นิ้วนะคะ อย่าหยอดใกล้กันมากเพราะว่าเขาจะขยายตัวเยอะมากเลยนะ ประมาณ 1 ช้อนชานะคุณผู้ชม โอเค หยอดไปประมาณนี้แล้วนะคุณผู้ชมเราก็สามารถที่จะนำเข้าอบได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในเตาอบกันเลยค่ะ โอเค สุกออกจากเตามาแล้วแบบนี้นะคะ เราจะทิ้งเขาให้เย็นบนแผ่นรองอบแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมนะคะ หลังจากนี้เนี่ยเขาก็จะแข็งตัวขึ้นนะคะ แล้วก็เราค่อยแซะออกจากแผ่นรองอบได้นะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เขาเย็นตัวแล้วนะคะ เราก็จะสามารถแซะเขานะคะออกจากแผ่นรองอบได้ง่ายๆเลยล่ะค่ะ นี่นะคะ เหตุผลว่าทำไมเราถึงเรียกว่า lace cookie นะคะ ก็คือเขาจะมีลักษณะเป็นรูๆนะคะ เหมือนกับลูกไม้แบบนี้นั่นเองนะคะ นี่นะคะ มาค่ะเรามาเทสความกรอบของน้องกันดีกว่านะคะสำหรับนี่ lace cookie นะคะ หรือว่าคุกกี้ลูกไม้นั่นเองนะคะ นี่ พอเขาเย็นตัวแล้วเขาจะแข็งแบบนี้เลยนะคุณผู้ชม ก็ถือว่าเป็นขนมที่ เอาไว้ทานเพลินๆนะ ทานกับกาแฟดำอย่างนี้นะ กับชาอย่างนี้นะ มันก็จะ อร่อยหอมมันมากเลยเหมือนเคี้ยวคาราเมลอะ สุดยอดนะคะ ไปลองทำกันดูได้นะคะสำหรับคุกกี้สูตรนี้นะคะทำได้ง่ายๆค่ะไม่ยากเลยนะคะ แล้วก็หอมหวานอร่อยนะคะ เอาไว้ทานช่วงน้ำตาลตกนะคะ <laughs> อย่างเช่นช่วงที่เรียนออนไลน์กันเยอะๆอย่างนี้ก็ทำให้ลูกให้หลานทานกันได้นะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ช่อง AnnMade กันด้วยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก AnnMade นะคะ วันนี้แอนลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ